พอได้ไปให้กำลังใจแม่ยายแดง เพราะว่าญาติเราก็อยู่ไกลเนาะ
จ้าอยู่ไกลบ่มีหมู่บ่มีพวกบ่มีพี่น้อง มีแต่พี่น้องของบ้านดีแต่ยายอิงน่ะดีอีหลี
จ้า
อีหลีเดะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่บักปังก็สิออกไปหายายแดงเนาะ เพราะว่าเราอยากไปหาหมอก็ว่าบ่มีรถเลยสั่งความมาหา วันนี้ก็สิเอาเงินค่ารถให้เราจ้างรถไปหาหมอเนาะนี่ก็จะเอาให้จัก300ละพี่น้องเฮ็ดตามกำลังมีพี่น้องเอ้ยแม่บักปังก็แฮ่งตกงาน อันนี้ก็ข้าวสารพอได้ไปแบ่งแล้วเนาะก็สปอนเซอร์เฮ็ดตามกำลังมีพี่น้อง แล้วก็บ่มีผัวเนาะนี่ก็ขนมพอได้ให้กำลังใจเราเนาะ
ไปเมียทุกข์ยากบ่มีเงินทอง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สิไปหาหมอมื้ออื่นนี่
บ่โอ้เอาข้าวมาให้
จ้า
อันนี้ก็ขนม
จ้า
กับน้ำสปอนเซอร์ แต่ว่าก็จะกินหลายเด้อยายแดงเป็น
จ้าหมอก็บ่ให้กินหลายนี่
จ้า โรคหัวใจ กินน้อยๆ
มื้อนี้กินครึ่งขวดแล้วเดะ
สู้ๆอันนี้ก็เอาเงินมาให้
ยายอิงบ่ได้พาไปบ่
ค่ารถ300
บ่ได้พาไปบ่เนี่ยที่บอกอีการไปบอกสามล้อมื้ออื่น
จ้า จ้า
มื้อเช้า
จ้าเอามาให้300มาให้ยายแดง300พอได้ค่ารถไปหาหมอเนาะ
จ้าอยู่ดีมีแรงสาธุ
จ้า อันละสู้ๆนี่
จ้า ดีนำเจ้าเด้อข้อยอยู่ได้น่ะ
พอได้มาให้กำลังใจ
จ้าแม่นอยู่
ยายแดงเนาะพี่น้องแล้วบ่มีผัวผัวเราตายได้จักเดือนนะฮึ
เป็น4เดือน5เดือนนี่บ่
4เดือน 5เดือนบ่เออสู้ๆ
จ้า อยู่ผู้เดียวแล้วก็พิการนั่นน่ะ
จ้าเป็นอันจังไดพิการบ่ข้างนี้
จ้าข้างซ้าย
เอิ้นว่าแข
แขนขา
นขาลอยข้างซ้ายบ่
จ้า
นั่นล่ะ
ข้างซ้ายทั้งขวา
จ้ะ
ข้างซ้าย
มาให้กำลังใจยายแดงเนาะว่ากะสู้ๆมีหยังก็ให้
จ้ะมีเพิ่นนี่ก็ดีหลายสาธุให้อยู่ดีมาเก็บกระเป๋าไว้สุกแล้วก็ไป
เพราะว่า หนูบ่ว่าง เพิ่นให้จักเดือนฮึไปหาหมอ
3เดือน3เดือนบ่ได้ไปแล้ว
เออ
อันนี้ใบใหม่มาอีก3เดือน
จ้ะ
ได้ไป มันสิมีนัดอีกบ่เนี่ย
ก็ต้องมีแหมต้องกินยาทุกเดือนพี่น้องเป็นโรคหยังแหน่ฮึโรคหัวใจ
โรคหัวใจทั้งหอบทั้งน้ำท่วมปอด
เออ
ทั้งอัมพาตมันเป็นหลายโรค
จ้ะอันนี้ก็หนูก็แฮ่งตกงาน <laughs> ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็ให้ตามกำลังที่มีแหละยายแดง
จ้า
สู้
อยู่ก็ดี คิดนำเจ้าล่ะ เจ้าก็สิมีหมู่บ้านก็ดีคนหนึ่ง
จ้า จ้า
ข้อยยังสิบ่มีแม่นบ่ คนล้มมาอย่าข้ามอีอิง
จ้า
จักมื้อหนึ่งเดี๋ยวเราก็ฟื้นฟูได้เนาะ
จ้าสู้
อาจข้อยสิขายเงินตัวนี้ได้ก็ได้
จ้า
ข้อยสิให้คืนเจ้าอยู่ มันข้อยขายได้
โอ๊ย บ่เอาดอกยายแดง คือจั่งใด
บ่ข้อยขายได้นะ
บ
ข้อยขายได้เว้าซื่อๆเถาะ
่ สิเอาจั่งใดเนาะ บ่เอา
ติดต่ออยู่
ขอแต่
ติดต่อเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าสิมาเบิ่งอยู่
ว่า
จ้า มีสองใบ
คิดหยังหลาย สู้ๆ ยังมันมีคนอื่น
คิดแล้วก็ยังว่า ยังเจ้ายังว่าเจ้าดีอยู่พี่น้องอีกเด้ พี่น้องเราน่ะย้านแต่โควิดเขาคือบ่มาหาเราเนี่ย
อันแต่ละเดือนเงินคนพิการ
เออ 800 จ้าได้อยู่
ก็ได้อยู่ติเดือน 800 เออ กับเงินหยังแหน่
กับเงินผู้เฒ่า
เงินผู้เฒ่าก็ได้บ่
จ้า
เดือนจักร้อย
600ก็สิให้ค่าไฟมื้อนี้2เดือนนี้200ยังบ่ให้เพิ่นเดะ
600 เออ
สิ้นเดือนนี้สิให้เงินออกก่อนก็สิให้เพิ่น
จ้า
200พู้นค่าไฟแหม เพราะว่าแดงใต้นอนเนาะมันมืดๆแม่นบ่
จ้า
เราไปเหี่ยวไปหยังแม่นบ่
จ้า
ห่าปวดถ่ายปวดขี้ยามมื้อคืน
จ้า
ใต้นอนตัวนี้ ตัวนี้มันดับ
จ้า นั่นล่ะ สู้ๆ ยายแดงอย่าท้อ
ก็อยู่ได้นำเจ้าล่ะอยู่ได้นำเจ้าอีหลีเดะ
อย่าท้อ
ข้อยเว้าเจ้าอยู่ได้นำเจ้าอีหลี
จ้า จ้า สู้
5 มื้อ 6 มื้อแล้วบ่ถ่าย
จะไปหาหมอ ถามหมอลองเบิ่งเนาะ นั่นล่ะ ค่อยไป เพราะว่า อันให้ยายตาไปบอกอันนั่นบ่ ไปบอกสามล้อบ่
ยายตา บอกพ่อใหญ่ลักษณ์แหล้ว เจ้ารู้บ่บ้านพ่อใหญ่ลักษณ์อะ
เออ โอ้
ก็บอกมาให้แหน่ซั้น มื้ออื่นเช้าพาแดงไปหาหมอไป 6 โมงเช้า
เออ จ้าๆเดี๋ยว บอก
เลยไปบอกเพิ่นเด้อไป
จ้า สิบอกให้ เพราะว่ายามมีโอกาสถ้าว่างก็จั่งสิพาไปเนาะ คันบ่ว่างก็
เลยบอกเขาไปตามมันพาลูกมัน
สิเอาเงินค่ารถให้จั่งซี้ล่ะ เฮ็ด
จ้ะบอกพ่อใหญ่ลักษณ์มาหามื้ออื่นเช้า บอกว่าไปหาเลาแต่เช้า
จ้า จ้า
ได้ไปจองคิวแรก
นั่นล่ะ ล่ะ สู้ๆ
จ้ะ
อย่าคิดมาก เดี๋ยวบ่สบาย อย่าคิดมาก ให้กำลังใจอยู่แหม
จ้ะ
ยังมีโอกาสก็แวะมาหา
เจ้ายังดีอยู่จ้ะ
จ้า
ที่เจ้าได้ดีอะ
สู้ กำลังใจยายแดงนำกันเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดใจบุญก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ยายแดงเลาบ่มีผัว เลาอยู่ผู้เดียว ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บักปังแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ
ก็เบิ่งบ่ได้นำโทรทัศน์ก็เบิ่งญ้อนฟ้าร้องข้อย